ปรุงน้ำจิ้มบาร์บีคิวที่เปียงยางปิ้งย่างเกาหลี 219 ทำยังไงนี่วันนี้ผมจะมี guideline มาให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ โดยปกติแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ร้านเราก็จะมีพริก มีกระเทียม มีมะนาวให้นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ คุณผู้ชมสามารถไปตักเองได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่กับน้ำจิ้มบาร์บีคิวได้เลยนะครับ ใส่พริกตามชอบ ใส่กระเทียมตามชอบ ใส่น้ำมะนาวตามชอบ ถ้าเป็นผมก็จะใส่พริกปลายช้อน กระเทียมปลายช้อน น้ำมะนาวปลายช้อน แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ก็รับประทานอร่อยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าน้ำจิ้มบาร์บีคิวของเราทานเปล่าๆ ก็อร่อยมากๆอยู่แล้วนะ แต่วันนี้ผมจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าจากที่เราใช้พริกกระเทียมและก็มะนาวนะครับ ทีนี้ผมอยากให้คนที่มาทานนะครับ ลองใช้วิธีผมครับ นั่นก็คือการใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาเป็นส่วนผสมในน้ำจิ้มบาร์บีคิวครับ ซึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเราจะมีเสิร์ฟนะครับอยู่ที่บาร์อยู่แล้ว ต้องบอกก่อนว่าน้ำจิ้มทุกตัวของเราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนตะแกรง ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ย้อนกลับมาครับ การใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาปรุงที่ น้ำจิ้มบาร์บีคิวของเรา ก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับลงไปแล้วก็คนๆให้เข้ากันเสร็จนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ด ผมแนะนำเลยนะครับ สามารถเติมพริกเข้าไปได้เพิ่มเติมนะครับ เอาเป็นความเผ็ดที่ตัวเองชอบทำไมผมถึงใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดมันเป็นตัว mix ของน้ำจิ้มบาร์บีคิวรู้ไหมครับ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับ ปกติคนเราก็ใช้อะไรครับพริก กระเทียม แล้วก็มะนาวถูกไหมครับ อันนี้ซีฟู้ดก็มีส่วนผสมของทั้ง 3 อย่างเช่นกัน แต่จะมีส่วนผสมอื่น ๆ ที่จะปนเข้ามาอีก จะมีกลิ่นหอมที่เพิ่มเข้ามาอีก และรสชาติก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะอันนี้พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมนะครับ ตัวนี้ก่อนตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่พริกกระเทียมแล้วก็มะนาวตามปกตินะครับ อร่อย อร่อย เดี๋ยวผมขอชิมตัวที่2นะครับ ตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับ จะเป็นการผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แล้วก็จะมีการใส่พริกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดนะครับ อร่อยอีกแบบครับ โหผมอยากให้คุณผู้ชมมาลองเองแล้วกันว่าแบบไหนอร่อยกว่า แล้วถ้าใครลองแล้วนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ว่าแบบไหนที่คุณชอบมากกว่ากันนะครับ และถ้าใครอยากทานปิ้งย่างเกาหลีในห้องแอร์ที่สำคัญร้านของเราเป็นบุฟเฟ่ต์แบบไม่จำกัดเวลาครับ มีท่อดูดควัน น้ำจิ้มทุกตัวไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เปลี่ยนเตาเติมถ่านเปลี่ยนตะแกรงไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ สามารถมาทานได้ที่เปียงยางปิ้งย่างเกาหลี 219 ตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่คือสาขาหลังเซ็นทรัลศาลายา อีกหนึ่งสาขาจะอยู่ที่ Mingle Hill มีนบุรีนะครับ